ลองดูเอากัดฟันเลยนะ เยี่ยมเติม โอ้
ว้ายคือบ่ซื้อแล่นเตะแบกเขาบ่ได้ จ่ายจังได๋จ่ายบ่ซื้อ อ้าวเปลี่ยนไปครับแจ๊บมาพี่ข้างพี่ ไปข้างพูดเร็วๆ มาที่ไหนนายจอบ อยู่หลังโกหุ่นอย่าฝ่าไปกินน้ำ
อยู่ประตู
ประตูเอาเหลี่ยมนี่เด้อเอาเหลี่ยมนี่ดึงจังหวะ ลากมาดึงจังหวะได้ดึงเนี่ยก็ แง่งให้รถได้ยิ่ง สองคนตัวนั้นอย่างง่ายๆซะก่อนคือเบิ่งทักษะยิงมุมข้างนี่ มาบาดมาแล่นเนี่ยมันเถียงไปพุ่นเด้อ บักไอ้อะไรมาก่อน โบดลากมาหาข่อย
ตอนนี้ก็โค้ชแหง่นกำลังฝึก ลูกศิษย์นะครับโดย ช่วงนี้ก็กำลังแดดจัดอยู่นะฮะต้องกางร่ม สีสวยทีเดียวนะครับ อุปกรณ์ทั้งกรวยแล้วก็ฟุตบอลก็ได้รับความ อนุเคราะห์จากอีซูซุตังปักอุบลราชธานีนะครับต้องขอ ขอบพระคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็ได้ใช้ประโยชน์ อย่างสูงสุดนะครับสำหรับการฝึกเด็กๆของเรา ซึ่งก็เพิ่งจะได้แชมป์ รุ่น 12 ปีและรุ่น 18 ปีของเทศบาลซัมเมอร์คัพนะครับ เมื่อวานนี้เองนะ
ลากมา
โอ้ นี่ก็เป็น
ไปทางโค้ชไปทางรถเข็นก่อนแล้วก็ให้
ทีมงานสตาฟโค้ช
โอเคได้แล้ว
โค้ชจันนะครับ
ชึบ
ผู้ฝึกสอนอีกคนหนึ่งของปอซิตี้นะครับ
ให้บิ๊กให้โอเค
ตรงนี้นี่คือ ฟุตบอล จากอีซูซุนะครับที่มอบให้ปอซิตี้
เลี้ยงไปตรงล้อรถ เลี้ยงไปตรงล้อรถพร้อมจะมาเปิด เร็วเลี้ยงไปตรงล้อรถ ให้
เอาไปที่เอาไป จังบ่นัก
ไปที่เอาตรงล้อรถ
ที่เอาเครื่องนึงเด้อ
ล้อรถไปลูก
หลังไปหลังไปหลังไปเดี๋ยวบอกให้ว่าชอบ
บ่ได้ต้องไปค้นน้ำกัน
แตกเข้ามา ยิงแง่ง
เลี้ยงเวลาเลี้ยงไปหาล้อรถเลยล้อรถ
ตัดเข้ามาเลยตัดเข้ามาแม่ตัดเข้ามาแม่ได้เดียวยิงเก่ง